เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUROKUNI นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะเป็นพัสดุของเดือนธันวาคมปี 67 นะฮะ ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีแล้วนะครับผมก็เราจะมาดูกันนะครับว่าในครั้งนี้ผมมีพัสดุอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ค่าย First Page Pro นะครับ ทั้งหมด 3 เล่ม 2 เรื่องนะ แต่ส่วนใหญ่ดองไว้แล้วก็เพิ่งมาซื้อ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องนี้ก่อนเนาะเจ้าสาวอัศวินนะฮะเล่มที่ 5 อันนี้น่าจะล่าสุดแล้วนะ เท่าที่ผมไปดูมา ผมก็ไปหาข้อมูลนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าถึงตอนไหนละ ผมก็ไปดูว่ามันมีทั้งหมดกี่เล่ม ล่าสุดผมก็เห็นถึงแค่เล่ม 5 คือต้องบอกตามตรงว่าเรื่องเนี้ยผมลืมหมดแหละ คือไม่ได้อ่านนานมากเรื่องนี้ ตอนนี้มันออกมา 5 เล่ม อันนี้คือเล่มก่อนหน้านั้น คือมันอ่านตั้งนานแล้ว ผมซื้อรวดมา 3 เล่มเนาะ แล้วก็อ่านไปปุ๊บ ซื้อเล่ม 4 มา ไม่ได้อ่านนะ แค่เปิดปุ๊บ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  แล้วก็จบ ซื้อเล่ม 5 มาปุ๊บ งงเลยทีนี้ ถ้าจะให้รู้เรื่องก็ต้องย้อนกลับไปอ่านใหม่หมด ซึ่งผมก็ถ้าใครตามผมมาสักพักก็จะรู้ว่าผมจะเป็นประมาณพวกซื้อมาไว้ก่อน เรื่องอ่านไว้ทีหลังอะซื้อเอามาไว้ก่อน แกะดูก็ต้องดูสภาพเล่มอยู่ดี แต่ไอเรื่องอ่านไหมอันนั้นต้องรอไปก่อนฮะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ถ้าใครตามเรื่องบ้านอิมาอิซุมิ ถ้าใครอยากตามผลงานอาจารย์ก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของอาจารย์โนริโกโร่นะฮะไปอุดหนุนกันได้นะครับ อันนี้จะเป็นอีกผลงานหนึ่งของอาจารย์เขาด้วย โอเคครับผมก็ค่อยว่ากันเนาะสำหรับเรื่องนี้ ถ้าใครสนใจก็ไปตามกันได้นะฮะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น เรื่อง Satanophany นะฮะ ก็อันนี้ผมมาเก็บที่หลังเนาะ เล่ม 10 เนี่ยจะออกประมาณช่วงงานหนังสือ อันนี้ก็ออกเดือนพฤศจิ ผมเคยโพสต์ในชุมชนนะว่าตอนที่ผมสั่งมาปุ๊บประกาศเล่ม 12 เฉย ผมก็เลยงั้นเล่ม 12 เอาไว้ก่อน ก็เลยจะกลายเป็นแค่มีแค่เล่ม 10 กับเล่ม 11 เนาะ มาสู้กันต่อนะ เป็นมังงะสู้กันนะ ค่อนข้างดุเดือด คนดูศัตรูสิ โอ้แน่นเลย โอ้โห ก็ทุกเล่มก็จะมีเตือนฮะ เรื่องนี้ค่อนข้างรุนแรงเนาะ ก็ยังสู้กันอยู่ เนาะ นี่ท้ายๆแล้วแหละ ต่อให้เป็นแนวสู้กันแต่ก็เปิดให้ดูไม่ค่อยได้เนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาต่อเล่ม 11 กัน เล่ม 11 ก็จากหน้าปกก็น่าจะถึงช่วง2พี่น้องนี่แหละเนาะ โอเค เท่าที่เปิดดูเมื่อกี้ยังไม่ถึงตอนนั้น มันดิ่งจริงนะ ถ้าใครซื้อเล่ม 12 มาแล้วมันน่าจะเจออยู่แหละ ฉากนั้น อย่างว่าพอผมอ่านไปสักพักแล้วไปเจออาร์คต่อไป ผมไปเจอพระแม่ในอาร์คต่อไป มันช่วยดึงผมจากดิ่งขึ้นสู่ความสุขในใจได้ Satanophany เนาะ เล่ม 10 กับ 11 คือมันเปิดให้ดูเยอะไม่ได้เนาะ <laughs> มันค่อนข้างเลทก็แบบมันไม่ได้เซ็นเซอร์เลยสำหรับ 2 เรื่องนี้เนาะโอเคครับผมก็สำหรับของค่าย First Page Pro เนาะก็จะมีทั้งหมด 3 เล่ม 2 เรื่องประมาณนี้ฮะ ต่อไปก็จะเป็นตัวพัสดุนะครับที่ผมได้รับ ขอแกะพัสดุสักครู่นะครับผม โอเคมาต่อ มีอีกชั้นหนึ่งฮะ ก็ต่อไปก็จะเป็นของค่ายสยามนะฮะ ก็จะเป็นเล่มต่อเนาะทั้งหมด2เรื่อง2เล่มนะฮะ ผมจะเริ่มด้วยตัวนี้ก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นเรื่องนี้นะครับ Kraken เจ้าสมุทรคุกนรกเล่ม4กันแล้วนะฮะ ก็ตามจี้กันมาติดๆเลยเนาะสำหรับเรื่องนี้ผมก็เคยพูดเนื้อเรื่องไปแล้ว มันเป็นมังงะเล่มต่อ ยังจำชื่อพระเอกได้อยู่นะ คูมะใช่ไหม ตัวพระเอกที่ใช้พลัง Kraken ชื่อคูมะ ถูกอัญเชิญไปต่างโลก ต่างโลกเยอะดีแฮะ ถ้าใครจะมาเพิ่งตามทีหลังผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะ เหมือนกันเรื่องนี้ ถึงจะเป็นของสยามแต่ก็ไม่เซ็นเซอร์นะเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นผมก็น่าจะเปิดให้ดูเยอะไม่ได้เช่นกัน นะฮะ <laughs> อ๋อ ไอตัววิหกมันมาท้าสู้ใช่ไหม อ๋อ โอเค โอเค ต้องเปิดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย กลัวไปเจอฉากนั้น ก็ยังไปกันต่อเรื่อยๆเนาะสำหรับเรื่อง Kraken เนาะอาจารย์เขาก็แต่งเรื่องสเลฟด้วยไปตามกันได้เนาะเดี๋ยวซีซั่น2ก็จะมาด้วย ก็จะมีโปสการ์ดนะฮะ เนาะประมาณนี้สำหรับ Kraken เนาะ เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นโรงเรียนวันพีซนะครับผมก็มาถึงเล่มที่4กันละดูจากหน้าปกก็3หน่อพ่วงคิลเลอร์พ่วงเบโปะมาด้วยเนาะแต่มีเธอคนนี้มานะฮะก็เดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยนะ เนี่ยถ้าเป็นวันพีซผมพูดได้นะเพราะผมดูบ่อยๆช่วงนี้ผมก็ไล่ดูวันพีซอยู่ด้วยไล่ดูใหม่อ่ะ เป็นพิธีเปิดภาคเรียนเนาะ เคหมาแดงอันนี้คิสรุยืน <laughs> อันนี้เฮ่จริงอันนี้เฮ่จริง ไอ้เกิดโรงเรียนที่ว่ามันคืออะไรทุกคนต่างงงลงมาโรงเรียนแต่ไม่รู้กฎของโรงเรียน <laughs> เปิดตัว โบอาจ้า ซันจิกูไม่ได้โดนซะหน่อยแต่ก็แข่งได้นะ โอเคผ่านๆแล้วกันผ่านๆไปก่อนโอเคครับผมก็เล่ม4ก็ประมาณนี้เนาะอีก5เล่มถึงจะตามทันของญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นเขาออกมา9เล่มแล้วมารอตามกันต่อเนาะอันนี้ก็จะเป็น โปสการ์ดเนาะน่าจะกีฬาโรงเรียนไหมตอนแรกผมจะพูดกีฬาสีชิบหายขอเรียกว่ากีฬาโรงเรียนแล้วกันกีฬาสีมันไทยๆไปไหนประมาณนี้ครับสำหรับโรงเรียนวันพีซเนาะ โอเคครับผมสำหรับการแกะพัสดุเนาะก็จะมีประมาณนี้ขออนุญาตนิดนึงขอพูดอีกนิดนึงว่าพอดีข้างบ้านมีงานอะไรไม่รู้อยู่ดีๆเปิดกันตรึม อยู่ดีเปิดเครื่องเสียงดังตึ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 งอาจจะมีเสียงรบกวนในคลิปนิดนึง ต้องขออภัยนะฮะ ใกล้จะจบแล้วแหละ มาต่อให้จบเนาะ ที่จริงมันจะมีเยอะกว่านี้แหละ พอดีผมไปโดนเรื่องเรื่องหนึ่งมาแล้วกัน ถ้าไม่โดนผมก็อาจจะมีของรักพิมพ์มาแซมเพิ่มอีก ซึ่งไอ้เรื่องเรื่องนี้มันเป็นการ์ตูนในอดีตที่ผม ชอบมากๆมากๆเลย ก่อนที่ผมจะรู้จักกับวันพีซด้วยซ้ำ มันต้องย้อนกลับไปตอนที่ผม ไปเข้าร้านเช่าหนังสือเนาะ แล้วผมก็ได้มารู้จักกับเรื่องเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องเรื่องเนี้ยผมอ่านปุ๊บแล้วผมชอบมากๆเลย ถึงตอนนั้นผมจะอ่านดราก้อนบอลอ่านนารูโตะอยู่ แต่ว่าผมเจอเรื่องนี้ผมรู้สึก เอ้ย ผมชอบเรื่องนี้มากๆเลยอะ แล้วก็ตามมาตลอดเนาะ จนมันจบไป แล้วก็มีอนิเมะด้วย แต่ก็อนิเมะก็จบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อนิเมะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไอ้แรกๆอะดี แต่หลังๆไม่ดีเท่าไหร่ แล้วสุดท้ายผมก็สั่งเรื่องนี้มาฮะ มันก็ราคาค่อนข้างสูง ก็จะเป็นเรื่องนี้เนาะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เรื่องนี้นะครับ เรื่องกัสเบลเนาะ ตัวภาคแรกคือที่ผมเคยอ่านเด็กๆ สมัยเด็กๆอ่ะ นั่นแหละ เขาจะเปลี่ยนมาเป็นรีปรินท์แบบเป็นบิ๊กบุ๊กเนาะ 16 เล่มจบ แล้วก็มันจะมีภาค2ด้วย คือกัสเบลที่ผ่านมา 10 ปีใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด นั่นแหละภาค2 ซึ่งผมเคยมีคนมาแปลแล้วผมก็เข้าไปอ่านได้นิดหนึ่งเอง ผมอ่านถึงแค่ตอนที่บาโก้โผล่มาแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นตัวเรื่องกัสเบลเนาะ ผมคิดว่าผมน่าจะทำเป็นคลิปแยกไปให้เลยสำหรับเรื่องกัสเบลเนาะ ถึงจะมีแค่เล่มเดียวแต่ก็เชื่อใจผมได้ ผมพูดได้เป็นชั่วโมงแน่เรื่องกัสเบล โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะพัสดุของเดือนธันวาเนาะปี 67 เดือนสุดท้ายของปีละสำหรับครั้งหน้านะครับ ถ้าผมมีพัสดุอะไรมาอีก หรือว่าอยากจะรีวิวเรื่องอะไรอีก ก็จะทำคลิปแบบนี้มาให้ดูอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับเหล่าผู้ที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับ สามารถกดไลค์หรือกด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the